คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Mahjong Ways ภาค 2 นะครับ มาต่อเป็นเกมที่ 4 แล้วกันคุณผู้ชมมา รอบนี้มีเข้ามาที่ 4,000 นะครับ bet แรกนี่ผมขอดัน bet 100 ไปเลยแล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวใส่ auto ไปเลยสัก 30 รอบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Siam66 นะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกของ Siam66 อยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เขาก็มีเป็นโปรโมชั่นวันแม่นะครับ ยอดฝาก 300 รับโบนัสเพิ่ม 300 แล้วก็ทำ turn 6 เท่านะครับ เล่นได้แค่สล็อตเท่านั้นนะครับ หมดเขตวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะ 14 สิงหานะครับ แล้วก็ มีเป็น กิจกรรมหมุนวงล้อนะครับลุ้นรับรางวัลเล็กรางวัลใหญ่นะครับ กิจกรรมมากมายนะครับ แล้วก็มีเป็นโปรโมชั่นแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครสนใจก็เข้าไปสอบถามแอดมินได้นะครับ มาเดี๋ยวลุยต่อแล้วกันคุณผู้ชม ตอนนี้ auto เหลือที่ 12 รอบแล้วนะครับ ยังไม่ได้กำไรนะ <laughs> ก่อนหน้านี้ก็ แวะเข้าไปจัดเกม Mahjong Ways ภาคแรกมานะครับ แตกดีเหมือนกันครับท่านผู้ชมก็เลยทำเป็นคลิปแจกไปที่เรียบร้อยนะครับ เพิ่งลงไปก่อนหน้านี้เองนะครับ หากใครสนใจที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมก็เข้าไปฟังกติกาได้เลยนะครับ ผมประกาศผลวันที่ 17 นะฮะ 17 ใกล้จะถึงนี้นะครับ 10 รางวัลนะครับ ก็รอบนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมรอบสุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะครับ เดือนหน้าก็ ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันคุณผู้ชมบอกเลยว่าเดือนนี้โอ้โห จัดหลายรอบมากนะครับ มา ไปต่อแล้วกันคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เพิ่งได้กำไรมาแค่600เองนะครับ ดูดิว่าไปต่อนี้จะบวกหรือว่าจะลบนะครับ ช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็สามารถคอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะครับ เอาแล้วไง โอ้โห แตกหมื่นเรียบร้อยครับคุณผู้ชม รางวัลซุปเปอร์นะครับ มาตอนนี้ก็ แตก 20,000 เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ไหลโคตรลั่นน่ะ ดูดิ bet 100นะครับ Mahjong Ways ภาค 2 แตกนอกก็มาครับท่านผู้ชม เจอแบบนี้บอกเลยว่า ไม่ต้องพึ่งเข้าฟรีเกมก็ได้นะครับ ถ้ามาให้ก็ดีนะ <laughs> มา ตอนนี้มีเศษประมาณ 400 นะครับ ผมจะเอาเศษเล่นแล้วกันคุณผู้ชม ตัวนี้ว่าจะบวกเพิ่มหรือเปล่านะครับ มา200สุดท้ายครับทุกผู้ชม
两倍，两倍
โอเคครับผม เอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันทุกผู้ชม ไม่ขอไปต่อแล้วกันนะครับ เอาทุนเข้ามา 4,000 นะครับ โอ้โห แตกนอกรู้เรื่องเลยครับทุกผู้ชม ไม่เข้าฟรีเกมสักรอบนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> อย่างน้อยก็ได้กำไรนะครับ ดูดิ ทุน 4,000 นะครับ ก็แตก 36,000 นะครับ ใครจะไปต่อก็ไปนะ แต่ผมไม่ไปแล้วนะทุกผู้ชม เลิกเลยครับผม ก็ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ